สิบ อันดับเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในช่วงสงครามเย็น V TELLER สวัสดีครับ สงครามเย็นเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างฝ่ายโลกเสรีนำโดยสหรัฐอเมริกาและฝ่ายคอมมิวนิสต์ซึ่งนำโดยสหภาพโซเวียต เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด รวมระยะเวลาสงครามนานถึง สี่สิบสี่ ปีเลยทีเดียว สงครามเย็นมีลักษณะเป็นการแข่งขันทางการเมือง สงครามตัวแทนในประเทศอื่น เทคโนโลยีอวกาศ อาวุธนิวเคลียร์ ขีปนาวุธข้ามทวีป การพยายามเข้ามามีอิทธิพลทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม ในกลุ่มประเทศที่มีข้อพิพาทด้านอุดมการณ์ประชาธิปไตย และเผด็จการคอมมิวนิสต์ สงครามเย็นเกิดขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ประเทศเยอรมนีถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วน โดยให้ประเทศมหาอำนาจตะวันตก นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศส ครอบครองสามส่วนร่วมกันเรียกว่าเยอรมนีตะวันตก ขณะที่อีกส่วนหนึ่งให้สหภาพโซเวียตปกครอง เรียกว่าเยอรมนีตะวันออก ทำให้กรุงเบอร์ลินนครหลวงถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่ถูกยึดครองโดยฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตก เรียกว่าเบอร์ลินตะวันตก แต่ด้วยระบบการเมืองการปกครองที่แตกต่างกันของเบอร์ลินตะวันตกและตะวันออก จึงนำมาสู่วิกฤตการณ์เบอร์ลิน โดยชาวเยอรมนีตะวันออกหนีออกจากประเทศในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ประมาณ สาม ล้านคน หรือเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเยอรมนีตะวันออก ได้หนีเข้าไปในเยอรมนีตะวันตก และแล้วในวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด สหภาพโซเวียตได้สร้างกำแพงยาว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร สูง สามถึงสี่ เมตร กั้นระหว่างเยอรมนีตะวันออกกับเยอรมนีตะวันตก ที่รู้จักกันในชื่อกำแพงเบอร์ลิน หรือม่านเหล็ก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสงครามเย็น เป็นระยะเวลานานถึง ยี่สิบแปด ปี ตลอดเวลาที่กำแพงเบอร์ลินตั้งอยู่ ได้มีผู้ที่พยายามจะหนีข้ามกำแพงเบอร์ลินกว่า หนึ่งแสน ครั้ง และในที่สุด กำแพงเบอร์ลินก็ได้ถูกทำลายลงในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และเยอรมนีก็ได้รวมเป็นหนึ่งในวันที่ สาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ การที่ขั้วอำนาจทั้งสองฝ่ายได้สร้างสงครามตัวแทนขึ้น โดยการส่งอาวุธและทรัพยากรสงครามด้านต่างๆ ให้กับประเทศที่ตนเองให้การสนับสนุน สงครามตัวแทนที่สำคัญได้แก่ สงครามเกาหลี เกิดขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เป็นการสู้รบกันระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ โดยสหภาพโซเวียตและจีน ให้การสนับสนุนเกาหลีเหนือ สหรัฐอเมริกาและสหประชาชาติ ให้การสนับสนุนเกาหลีใต้ ซึ่งนั่นก็รวมถึงประเทศไทยด้วย สงครามครั้งนี้ทำให้ทหารและพลเรือนบาดเจ็บและเสียชีวิตกว่า สาม ล้านคน ผลของสงคราม คาบสมุทรเกาหลีถูกแบ่งออกเป็นประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ เช่นทุกวันนี้ และอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือสงครามเวียดนาม เกิดขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นการสู้รบกันระหว่างเวียดนามเหนือ ซึ่งสหภาพโซเวียตให้การสนับสนุนด้านการทหาร และเวียดนามใต้ที่สหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตร รวมถึงประเทศไทยให้การสนับสนุนด้านการทหาร สงครามในครั้งนี้ส่งผลให้ทหารและพลเรือนบาดเจ็บเสียชีวิตกว่า สี่ ล้านคน ผลของสงคราม เวียดนามเหนือได้เป็นฝ่ายชนะ และปกครองเวียดนามจนถึงปัจจุบันนี้ บทสรุปของสงครามเย็น มีผู้เสียชีวิตประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคน แอดต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่า ตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นเป็นตัวเลขประมาณการนะครับ ซึ่งไม่มีการยืนยันตัวเลขอย่างชัดเจน ซึ่ง สิบ เหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในช่วงสงครามเย็นนะครับ อันดับที่ สิบ สงครามกลางเมืองกัวเตมาลา เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มีผู้เสียชีวิตประมาณ สองแสน คน อันดับที่ เก้า สงครามกลางเมืองกัมพูชา เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มีผู้เสียชีวิต สามแสน คน อันดับที่ แปด การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ติมอร์ตะวันออก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีผู้เสียชีวิต สามแสนแปดพัน คน อันดับที่ เจ็ด สงครามกลางเมืองแองโกลา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปี สองพันสอง มีผู้เสียชีวิต ห้าแสน คน อันดับที่ หก สงครามอัฟกานิสถานกับโซเวียตครั้งที่หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า มีผู้เสียชีวิต สองล้านคน อันดับที่ ห้า การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในอินโดนีเซีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มีผู้เสียชีวิต สามล้านคน อันดับที่ สี่ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กัมพูชา เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มีผู้เสียชีวิต สามล้านคน อันดับที่ สาม สงครามเกาหลี เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม มีผู้เสียชีวิต สามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน คน อันดับที่ สอง สงครามเวียดนาม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มีผู้เสียชีวิต สี่ล้านคน อันดับที่ หนึ่ง สงครามกลางเมืองจีน เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า มีผู้เสียชีวิตประมาณ หก ล้านคน สงครามเย็นยุติลงอย่างเป็นทางการ ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พร้อมกับการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ภายหลังจากการใช้นโยบายปรับโครงสร้างทางการเมือง การทหาร และเศรษฐกิจ สงครามเย็นสร้างความเสียหายและรอยบาดแผลจากด้านมืดของมนุษย์ สงครามเย็นจึงเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ ที่ควรป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป V TELLER สวัสดีครับ